ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับ
ครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นครับเนื่องจากว่าทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยรถขยายเสียงคันใหญ่แล้วก็อีก กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากครับกำลังจะพยายามใช้รถคันใหญ่กระจายเสียงนะฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้าไปจากสะพานมัฆวานรังสรรค์เข้าไปยังจุดรวมตัวกันของลานพระบรมรูปทรงม้าครับแต่ว่าทางตำรวจเองก็มีการประกาศเตือนแล้วว่า ขอให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยหยุดการกระทำที่จะฝ่าเข้าไปเพราะว่าตรงนี้อยู่ในความดูแลตามที่มีการประกาศพรบความมั่นคงเอาไว้นะครับทำให้ตำรวจต้องตัดสินใจในการปาแก๊สน้ำตาเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากทีเดียวครับ
เบาๆหน่อยขอผมฟังก๊อฟหน่อยผมฟังก๊อฟไม่รู้ คุณทัศนัยครับก่อนที่จะมีการใช้แก๊สน้ำตามีการประกาศเตือนหรือว่าแจ้งแก่ผู้ชุมนุมตามขั้นตอนอย่างที่ทางผบ.ตร.ได้เรียนกับประชาชนไว้ไหมครับ
ต้องบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของทางตำรวจครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะมีการฝ่าด่านเข้าไปตำรวจมีการประกาศเตือนอย่างชัดเจนแล้วว่าตำรวจนั้นไม่อยากจะทำร้ายหรือว่าไม่อยากจะทำการใดๆเพื่อให้เกิดอันตรายกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นถอยร่นออกมาตามคำร้องขอแต่ว่าไม่เป็นผลครับเพราะว่าแกนนำนั้นมีการประกาศแล้วก็ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามจะฝ่าเข้าไปพร้อมๆกับรถขยายเสียงแต่ว่าไม่สามารถจะฝ่าด่านเข้าไปได้เพราะว่ามีแนวกั้นเป็นแนวกั้นซีเมนต์เอาไว้อยู่นะฮะแต่ว่าต้องยืนยันนะครับว่าตำรวจนั้น ทำตามหน้าที่ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องแล้วครับณัฐพงศ์ครับ
ครับแก๊สน้ำตานี่มีเพียงแบบที่ขว้างเข้าไปไม่มีลักษณะของการเป็นปืนยิงแก๊สน้ำตาไม่มีใช่ไหมฮะ
มีแค่ลักษณะการขว้างครับเพราะว่าจากที่ผม <coughs> ยืนสังเกตการตรงนี้เนี่ย ไม่มีการ <coughs> ยิงนะฮะมีแต่ว่า ขว้างออกมาจาก แนวกั้นของทหารของตำรวจเท่านั้นครับผม